อ้าวสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ezy NoN นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว patch ใหม่ที่อัปเดตขึ้นในวันอังคารนะครับ เป็น patch HALLOWEEN นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าเว็บกันครับ เนี่ยครับ อัปเดตมาครับ วันนี้เลยครับ สิบ ตุลาเพิ่งอัปเดตเสร็จเลยครับ แล้วผมก็มาอัดคลิปเลยครับ เป็น patch HALLOWEEN นะครับ ของเข้าก็จะมี HALLOWEEN event นะครับ ล่าอักษรนะครับ แลกของนะครับ เดี๋ยวเราคลิปไปดูอ่านกัน มีอะไรบ้างครับ เนี่ยครับ ก็จะมีหาอักษรได้จาก arcade นะครับ ได้รับจาก arcade โซนหก Hotel Park Hotel Harlem Head Road แล้วก็ Subway นะครับ จะได้อักษรพวกนี้นะครับ แล้วก็เอามาแลกกล่อง น่าจะเอามาแลกกล่องนะครับ แล้วก็ซื้อกุญแจไปเปิดนะครับ เพื่อสุ่มหาของนะครับเนี่ยอ๋อ มันใช้อักษรแลกทั้งคู่แล้วครับ แล้วก็เงิน ห้าหมื่น นะครับ ของในกิจกรรมก็จะมีของถาวร เจ็ด วันแล้วก็ หนึ่ง วันนะครับ โอ้ status ประดับ มี hit คี เอส พี status ก็กลางๆนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น status ที่ใช้ได้อยู่นะครับ ของสวยนะครับ เอามาทับโคนแต่งหล่อได้เลยครับ ถ้าเป็นของถาวรนะครับ แล้วก็จะได้ซอมบี้หนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมแรกครับ ส่วนกิจกรรมที่สองก็จะเป็น Zombie Defense นะครับ เทศกาลฮาโลวีนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด นะครับ ผ่านด่าน สิบ มีโอกาสได้รับเคียวนะครับ ผ่านด่าน สิบห้า มีโอกาสได้รับ hood แล้วก็ผ่านด่าน ยี่สิบ หน้ากากนะครับ status เฮ้ย status ดีนะเนี่ย hood นี่ก็สวยนะครับ เอาไปทับโคนใส่ status ก็ได้นะครับ ถือว่าของน่าจะฟาร์มจากการลงผีได้เลยนะครับ ผ่านด่าน สิบห้า กับด่าน ยี่สิบ ได้ของดีนะครับ ใครสนใจก็ลองไปลงดูครับ เดี๋ยวผมก็จะลงอีกคลิปหนึ่งครับ จะมีไปลงผีเนี่ยครับ หาของพวกนี้แล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้มารีวิว patch ก่อนนะครับ แล้วก็นำไอเทมเป็นคัมภีร์นะครับ สุ่มหาใน ดี อี Shop นะครับ ของ status ก็ถือว่ากลางๆครับ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ฉายานะครับ Halloween Blue ครับ บวก เอช พี เลือดนะครับ พันสองร้อย แล้วบวกคี สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกคีสามนั่นแหละครับ status นี้โหดมากครับ ราคาก็น่าจะแพงนะครับ status อื่นๆก็ดูตามนี้เลยครับ อันนี้ก็บวกแค่ หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่อันนี้บวก สาม นะครับ อันนี้จะโหดสุดนะครับ แล้วก็มีซอมบี้ครับ อันนี้เป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ในกล่องนี้ของก็จะประมาณนี้ แล้วก็นำไอเทม มันเป็น HALLOWEEN Random Box นะครับ เข้า ดี อี แล้วก็ เอ็น พี ซี สามารถซื้อได้โดยใช้ ดี อี กับใช้เงินเซนซื้อนะครับ ของน่าจะออก rate rate ดี อี น่าจะดีกว่า แล้วรอมาจะเป็นของเซนนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ของในกล่องก็จะมีนี่ครับ หลังกระจกนะครับ โห status โคตรโหดเฮียเท่ากับหลังแชมป์เลยปะเนี่ย มีฮิตพันสองสเปรย์พันสองเปดิฟพันสองเฮ้ย ร้อยยี่นะครับ พูดผิด แล้วก็ เอส พี พันสองแล้วก็คีสิบอันนี้ของเท่ากับของแชมป์ปีกแชมป์เลยปะเนี่ยเฮีย status โคตรโหดครับ แล้วก็มือครับ มี hit สเปรย์ เอส พี คิเมดอันนี้น่าจะแพงมากนะครับ อันเนี้ยของเท่ากับของแชมป์เลยครับ ที่เอาเข้ามาเนี่ย ของแชมป์น่าราคาน่าจะตก มีหลังมีประดับ มีหน้า ของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของไม่รู้ว่ามันเป็นน่าจะเป็นของแคสนะครับ มันมีกรอบสีเหลืองๆ status ก็จะเรียงประมาณนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อที่ถูกระงับเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องลีลาครับป่ะเราไปเข้าไปในเกมเลยมา ผมจัดมาอย่างละ สามสิบเนี่ยผมจัดมา อันนี้เป็นกล่องที่ ดี อี นะครับ ผมจัดมา สามสิบ กล่อง อันนี้ก็อีก สามสิบ สามสิบ กล่องนะครับ ของก็จะเป็นวันนี้ จะมีฉายากับของแคสนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยมา ผมจัดมาอย่างละ สามสิบ งบประมาณก็ไม่ค่อยเยอะครับ เอาฉายาก่อนแล้วกันมา ผมอยากได้ฉายาเนี่ยฮาโลวีนสีสีน้ำเงินเนี่ย มาจัดไปเปิดรัวๆ เนี่ย มีคนได้ เฮ้ย โหเจ็ดวันว่ะสามวัน เฮ้ยเออได้ผี โอ้ยมีถาวรไหม ขอถาวรก็ได้เนี่ย อะไรก็ได้มา ขอถาวรมา เปิดรัวๆ ผีมา โอ้ผีมาว่ะ ขอของถาวรมีปะเปิดรัวๆเลย ไม่ลีลาปึ๊บ โอ้โห ไม่มีของถาวรให้เลยเหรอปึ๊บปึ๊บ โอ้ ผีมารัวๆ ผีมารัวๆ โอ้เจ็ดกล่องสุดท้ายปึ๊บ ถาวรสักหนึ่งชิ้น มีไหม ไม่มีเลย โอ้โห ผีกล่องสุดท้าย ไป โอ้โห ไม่มีถาวรเลยเฮีย ไม่เป็นไร ไป เราไปต่อกล่องที่สอง ขอหลังกับมือ เมื่อกี้มีคนได้หลังไปแล้วนะครับ มือก็เพื่อนผมได้ไปแล้วนะ เปิดเมื่อกี้ได้ไปแล้ว อยากได้บ้างครับ ขอหลังหรือมือก็ได้มา ไปทีละใบ โหตั้งร้าน ปึ๊บ โห เข็มฉีดยา โอ้โห เข็มฉีดยา เวลผมตันแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้อยากได้ โอ้ ของ ของไม่มาเลย โห โอ้ มีแต่ของแคส ยับ ยับ คลิปนี้ยับ มาเลย ไปรัวๆ มา ปึ๊บ ตั้งร้าน ถอดแก้ว ตั้งร้าน ถอดแก้ว ยา อ่ะ โอ้โห ทำไมผมไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โอ้โห ดูดิ คนอื่นได้เต็มเลย โอ้ ย้าย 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 เศร้าเลย เศร้าเลย โอ้โห หมด หมด ไม่มีของถาวรเลย โอ้โห เจ๊งครับ โอ้ ดูดิ คนอื่นได้กันเต็มเลย โอ้ ได้ฉายาเจ็ดวัน สามวัน แล้วก็ผี แลกเปลี่ยนไม่ได้นะ ผีพวกนี้ แต่น่าจะอยู่ถาวรนะครับ เราสามารถเก็บเอาไว้ใช้ได้นะครับ ผีพวกนี้ โอ้ แต่ของถาวรไม่มาเลยอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยครับ ของมันนี้ก็น่าจะเป็นของ แคสที่ได้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวไปดู เราไปดูไอ้กล่องเซน ทด ทดลองกล่องเซนดีกว่า มันกล่องเท่าไหร่วะ โห กล่องละ หนึ่ง เอ็ม โอ้ อย่าหาเลยครับ แพงจัด ก็คลิปนี้ก็ ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ของก็น่าจะเกลือครับ คลิปนี้ผม เจ๊งยับครับ ใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้ที่ แซด เอ็ม วี สามห้า นะครับ เนี่ยครับ ขายอยู่นะครับ กล่องราคา ยี่สิบเก้า บาทนะครับ เนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมา ลงผีให้ดูครับ แต่คลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับ เจ๊งครับ ไม่ได้อะไรเลย สามสิบ กล่องอย่างละ สามสิบ กล่องไม่ได้อะไรเลยครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ